สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมนิติภูมินวรัตน์ในรายการไทยพัฒนา รายการที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งสู่ความเข้าใจกันดีในสังคม เพื่อให้เราก้าวสู่วันพรุ่งนี้ไปพร้อมกันครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานจะขออนุญาตพาทุกท่านร่วมเดินทางไปยังเขตปกครองพิเศษอาเจะ ดินแดนที่อุดมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวและเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่สวยงาม การไปเยือนในครั้งนี้ของผม เพราะว่าได้รับเชิญให้ไปเป็นสักขีพยาน ในพิธีลงนามเซ็นสัญญา ระหว่างสถาบันการศึกษาของไทยเรา กับสถาบันการศึกษาอิสลามแห่งรัฐอาเจะการเดินทางไปในครั้งนี้ของผมจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
Mening tog' qalbim sen bog' bilan topishar, u toshlarga qor tushar, bog'larda anor pishar. Qachon mening tog'
ตอนนี้นะครับเพิ่งลงเครื่องมาเลยครับ เครื่อง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ของกองทัพอากาศไทยเดินทางมาที่ประเทศอินโดนีเซียครับ และตอนนี้ผมก็ได้มาถึงที่เขตปกครองพิเศษอาเจะซึ่งเราก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีจากสถาบันการศึกษาอิสลามแห่งรัฐอาเจะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับว่ารายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอะไรในอาเจะนี้กันบ้างครับ
อาเจะเป็นเขตปกครองพิเศษที่อยู่ในเกาะสุมาตรา ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในสาธารณรัฐอินโดนีเซีย และเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ หก ของโลก มีพื้นที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย อาเจะ เบงกูลู จัมบี ลัมปุง รีเยา สุมาตราตะวันตก สุมาตราใต้ สุมาตราเหนือ อาเจะตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือสุดของเกาะสุมาตรา มีพื้นที่ หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางกิโลเมตร หรือมีขนาดใกล้เคียงกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในประเทศไทย และมีเมืองหลวงชื่อ กูตาจารา ซึ่งปัจจุบันได้เปลี่ยนมาเป็นบันดาอาเจะ ทีมงานได้มีโอกาสร่วมเดินทางไปยังเขตปกครองพิเศษอาเจะ ร่วมกับทางวิทยาลัยการจัดการเพื่อการพัฒนามหาวิทยาลัยทักษิณ ในพิธีลงนามเซ็นสัญญากับสถาบันการศึกษาอิสลามแห่งรัฐอาเจะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะเข้าไปข้างในห้องประชุม ซึ่งมีการเจรจาตกลงการเซ็นสัญญานะครับระหว่างสองมหาวิทยาลัยด้วยกันนั่นก็คือมหาวิทยาลัยทักษิณของประเทศไทยเราแล้วก็สถาบันการศึกษาอิสลามแห่งรัฐอาเจะห์ประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งการเซ็นสัญญาข้อตกลงเนี่ยก็จะมีจุดมุ่งหมายด้วยกันสามข้อใหญ่ๆก็คือ หนึ่ง เพื่อการศึกษาครับการแลกเปลี่ยนนักศึกษา ระหว่างสองสถาบัน สอง การพัฒนาเศรษฐกิจครับ สาม เพื่อการท่องเที่ยวระหว่างสองประเทศนะครับก็เป็นข้อตกลงดีๆอย่างนี้นะครับที่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนอินโดนีเซียเนี่ยก็จะได้กันทั้งสองฝ่ายครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับในห้องประชุมว่าจะมีการพูดถึงเรื่องอะไรกันบ้างครับ
พิธีลงนามเซ็นสัญญาบันทึกความร่วมมือของทั้งสองสถาบันในครั้งนี้มีขึ้นเพื่อการเข้ามาแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและมีการให้ทุนนักศึกษาอาเจะเพื่อเข้าไปศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาของไทยรวมทั้งการช่วยเหลือในการพัฒนาอาเจะในด้านต่างๆ
เมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ได้ไปเซ็นสัญญาร่วมกันระหว่างมหาวิทยาลัยทักษิณกับสถาบันการศึกษาอิสลามแห่งรัฐอาเจะนะครับประเทศอินโดนีเซียเรียบร้อยแล้วแต่ผมก็ยังมีข้อสงสัยครับเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา การพัฒนาเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวนะครับผู้ที่จะตอบคำถามผมได้เป็นอย่างดีก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเกียรติสายธนูอธิการบดีของมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของการศึกษาเนี่ยท่านหมายถึงอะไรครับในการร่วมมือกันระหว่างสองสถาบันเนี่ยครับ
จริงๆแล้วเรามีความร่วมมือกันระหว่างสองสถาบันนี้นะครับ เป็นแบบไม่เป็นทางการมาก่อน ก็เนื่องจากว่า มหาลัยทักษิณนี่เป็นส่วนหนึ่งของเขาเรียกเรียกว่าเป็น ไอ เอ็ม ที จี ที Uninet นะครับ เอ็ม ที จี University Network
ครับ
ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างไทย มาเลเซีย อินโดนีเซียอยู่แล้วนะครับ
อืม
ซึ่งการร่วมมือกันคราวนี้ก็จะเป็นการเติมส่วนที่ขาดอยู่ เพราะว่าตอนนั้นเราร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียโกล่าซึ่งอยู่ที่รัฐอาเจเหมือนกันนะครับ คราวนี้เรามาร่วมมือกันใกล้ชิดมากขึ้นกับสถาบันการศึกษา
อืม
ซึ่งทำการศึกษาในสาขาซึ่งเราเกี่ยวข้องด้วยในที่มหาวิทยาลัยทักษิณครับ
มีสาขาอะไรบ้างครับที่เกี่ยวข้อง
ก็มีทั้งด้านศึกษาศาสตร์ มีทั้งด้านเศรษฐศาสตร์ มีทั้งด้านธุรกิจชุมชนด้วยครับ
อืม
นักเรียนที่ได้รับทุนที่ผ่านมหาวิทยาลัยทักษิณเนี่ยสามารถจะเรียนที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับ เพียงแต่ว่าขอให้ถือธงว่า
เป็นทุนจากมหาวิทยาลัยทักษิณใช่ไหมครับ
เป็นทุนของมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างเรากับ มหาลัยในอินโดนีเซียนะครับท่านั้นเราก็เพียงพึงพอใจแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้านับจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเองนะครับ
ครับ
ก็จะมีหลักสูตรกระจายตามภูมิภาคต่างๆของประเทศ
เป็นการเปิดโลกกว้างให้กับตัวเขาเองด้วยแล้วก็ทำให้
ครับ
นักเรียนไทยหรือว่าคนไทยเนี่ยได้เรียนรู้วัฒนธรรมของคนอินโดนีเซียเองด้วยใช่ไหมครับ
จริงๆผมผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์โดยรวม เพราะว่า การที่เข้าไปรู้จักมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยก็จะซ้อนกลับไปว่าประเทศไทยเนี่ยมีของดีอยู่มากมายทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะกลับไปประชาสัมพันธ์แทนแทนพวกเราด้วย
อืม ครับ อืมก็จะเป็นการดึงดูด
ครับ
อะไรหลายๆอย่างเข้ามานะครับ
ครับ
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซีย สงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาคและศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติบ้านเมืองสงบเศรษฐกิจพัฒนามองไปข้างหน้าร่วมสร้างอนาคตที่สดใสเตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลัง ของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่น งาม
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี เจ็ดสิบหก จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คนสามจังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆ ประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้าน อยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆ อย่างไหนดีกว่ากัน
ท่านผู้ชมครับเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หลายๆท่านยังคงจำเหตุการณ์สึนามิที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศไทยของเราได้โดยเฉพาะทางภาคใต้ที่จังหวัดพังงาและภูเก็ตซึ่งเขตปกครองพิเศษอาเจะก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันครับแต่ความเสียหายจะมากน้อยแค่ไหนเราไปชมพร้อมๆกันครับ
อาเจะเป็นเขตปกครองพิเศษของสาธารณรัฐอินโดนีเซีย ซึ่งคนไทยโดยทั่วไปไม่คุ้นเคยหรือรู้จักมากนัก จนเมื่อเกิดเหตุการณ์คลื่นยักษ์สึนามิเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ใน สิบสอง ประเทศแถบมหาสมุทรอินเดีย แอฟริกาตะวันออก รวมถึงประเทศไทยด้วยนั้น ประชาชนในอาเจะได้รับผลกระทบมากที่สุดจากประชากร สี่แสน กว่าคน มีคนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่ถูกคลื่นยักษ์กลืนกิน สูญเสียชีวิตไป
ถ้าพูดถึงจังหวัดอาเจะนะครับในประเทศอินโดนีเซียเนี่ยคุณผู้ชมคงจะจำกันได้นะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับเกิดคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยพัดเข้าโหมกระหน่ำนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยเองนะครับและก็จังหวัดอาเจะก็เป็นจังหวัดหนึ่งในประเทศอินโดนีเซียนะครับที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในครั้งนั้นด้วยก่อนหน้าที่จะเกิดภัยพิบัติสึนามิเนี่ยประชากรในจังหวัดอาเจะมีถึง สี่แสน กว่าคนครับแต่หลังจากคลื่นยักษ์สึนามิเนี่ยประชากรหายถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียวครับ ตรงหน้าผมก็คือซากเรือนะครับที่เกิดจากคลื่นยักษ์สึนามิพัดเข้ามานะครับจากชายฝั่งประมาณ สี่ กิโลเมตรได้นี่ก็เป็นหนึ่งลำนะครับด้านหลังก็เป็นอีกหนึ่งลำนะครับแต่ ลำนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับก็ถูกพัดเข้ามานะครับ จากชายฝั่งเนี่ยสี่กิโลเมตรแต่ตอนนี้เนี่ยถูกมาใช้เป็นเรือสำหรับปั่นไฟนะครับคือติดตั้งเครื่องปั่นไฟในเรือเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าในจังหวัดอาเจะครับ พูดถึงประเทศอินโดนีเซียนะครับหลายๆท่านคงจะทราบดีว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยอยู่ในกลุ่ม โอเปก ด้วยนั่นก็คือกลุ่มผู้ผลิตน้ำมันส่งออกนะครับแต่เมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ผมเข้าไปในใจกลางตัวเมืองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีรถของคนอาเจะเนี่ยนะครับผู้คนอาเจะเนี่ยต่อคิวเข้าซื้อน้ำมันกันเยอะมากและที่ผมทราบมาเนี่ยตอนหลังนะครับว่าทำไมเขาถึงเข้าคิวซื้อกันเยอะขนาดนั้นนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำมันตรงนั้นน่ะเป็น location ที่ดีคือตั้งอยู่ในใจกลางที่ดีที่สุดคนถึงไปต่อคิวนะครับเพื่อซื้อน้ำมันส่วนร้านหรือปั๊มที่อยู่นอกตัวเมืองออกมาเนี่ยไม่มีใครสนใจครับเพราะว่าไกลเกินไปครับเนี่ยแหละครับเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเห็นภาพว่าผู้คนอาเจะเนี่ยเข้าคิวซื้อน้ำมันกันเยอะขนาดนั้นครับ
ชาวอาเจะยังมีความใกล้ชิดกับคนไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะคนไทยทางภาคใต้ ด้วยเหตุที่ว่าระยะทางจากอาเจะมาประเทศไทยนั้น ใกล้กว่าอาเจะไปยังกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย อีกทั้งการเดินทางมาประเทศไทย โดยผ่านมาทางปีนังประเทศมาเลเซียนั้น เดินทางได้สะดวกกว่า จึงทำให้มีการติดต่อค้าขายกับคนไทย ส่วนลูกหลานของชาวอาเจะนั้น เมื่อครั้งอดีตที่อาเจะยังคุกรุ่นด้วยไฟแห่งความขัดแย้งอยู่ ก็มีเยาวชนจำนวนมากที่เดินทางมาศึกษาเล่าเรียนศาสนาอิสลามในประเทศไทย โดยใช้เส้นทางเมดานสตูล หรือเมดานปีนัง ทำให้ยิ่งมีความผูกพันกับชาวไทยมุสลิมทางภาคใต้นี้เป็นพิเศษ ความขัดแย้งที่มีมาอย่างยาวนานของจังหวัดอาเจะนั้น เกิดขึ้นกับชาวโปรตุเกส ชาวฮอลันดา หรือเนเธอร์แลนด์ในปัจจุบัน รวมไปถึงกับรัฐบาลของอินโดนีเซียเอง จนต้องสูญเสียชีวิตผู้คนไปมากมาย เริ่มตั้งแต่การต่อสู้กับชาวโปรตุเกส ที่สุลต่านอาลีมูคายักซะ สามารถพาชาวอาเจะมีชัยชนะเหนือชาวโปรตุเกสได้สำเร็จ ส่งผลให้อาเจะกลายเป็นศูนย์กลางการค้าพริกไทย และผ้าอินเดียที่ใหญ่ที่สุดในหมู่เกาะอินเดียตะวันออก นอกจากนั้น การที่ชาวพื้นเมืองอาเจะถูกกดขี่ ไม่ได้รับการเอาใจใส่ดูแลเท่าที่ควร ชาวพื้นเมืองส่วนใหญ่ยังมีฐานะยากจน และไม่ได้รับการศึกษาที่ดี จึงทำให้เกิดขบวนการที่เรียกว่า ขบวนการอาเจะเสรี เรียกร้องอธิปไตย กลายเป็นสงครามแบ่งแยกดินแดนกับรัฐบาลอินโดนีเซีย จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลังจากที่ต้องสูญเสียทั้งกองกำลังของรัฐบาล และกองกำลังของขบวนการอาเจะเสรี ทั้งสองฝ่ายได้มีการตกลงเซ็นสัญญาสันติภาพ หยุดยิง มีการประกาศให้อาเจะเป็นเขตปกครองตนเองพิเศษ ได้รับการจัดสรรเรื่องทรัพยากรธรรมชาติ ประเภทน้ำมันและก๊าซธรรมชาติใหม่ โดยอาเจะได้รับผลประโยชน์ถึงร้อยละแปดสิบ ที่เหลือร้อยละยี่สิบเข้ารัฐบาลกลาง
ผมเป็นชาวปัตตานีเชื้อสายมาลายูนับถือศาสนาอิสลาม ประเทศของผมมี เจ็ดสิบหก จังหวัด ผมอยู่ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้ในประเทศของผม เพื่อนร่วมชาติของผมมีทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา แต่ทุกคนก็อยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจและให้เกียรติต่อกัน ผมมีความสุขที่อยู่อย่างมุสลิมโดยสมบูรณ์ในสังคมไทย ผมภูมิใจที่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของแผ่นดินไทยทั้งประเทศ
เป็นไปได้อย่างไรที่คนสามจังหวัดจะอยู่กันอย่างแคบๆ ประเทศเปรียบเสมือนรั้วบ้าน อยู่ที่กว้างๆกับที่แคบๆ อย่างไหนดีกว่ากัน
หลากหลายในความเข้าใจ ยิ้มให้เมื่อได้เจอกัน ล้านพลังรวมเป็นหนึ่งสร้างสรรค์ แห่งแผ่นดินนั้นงดงาม คืออนาคต คือความหวัง คือพลัง ของความเป็นไทย ชายแดนใต้วันนี้ คือถิ่น งาม
อีกไม่นานบ้านเราจะเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ระดับนานาชาติบนความหลากหลายทางวัฒนธรรมภายใต้เขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ปัตตานีจะเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลโลกศูนย์กลางอิสลามศึกษานานาชาติแหล่งผลิตพลังงานธรรมชาติจากลมและแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประเพณี ยะลาจะเป็นศูนย์กลางการเกษตรตลาดสินค้าเกษตรและแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินราธิวาสจะเป็นแหล่งผลิตไบโอดีเซลจากปาล์มน้ำมันศูนย์กลางการเชื่อมโยงกับพื้นที่เศรษฐกิจใหม่ด้านตะวันออกของประเทศมาเลเซียสงขลาเป็นศูนย์กลางยางพาราโลกศูนย์กลางการศึกษานานาชาติศูนย์กลางการท่องเที่ยวและกีฬาในระดับสากล สตูลเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศของภูมิภาคและศูนย์เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเปิดประตูทางทะเลสู่นานาชาติบ้านเมืองสงบเศรษฐกิจพัฒนามองไปข้างหน้าร่วมสร้างอนาคตที่สดใสเตรียมไว้ให้ลูกหลานของเรา
ท่านผู้ชมครับการเดินทางไปเขตปกครองพิเศษของผมและทีมงานในครั้งนี้พวกเรายังมีโอกาสได้ไปเยือนเมืองเมดานที่เป็นเมืองหลวงของจังหวัดสุมาตราเหนือและถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของประเทศอินโดนีเซียอีกด้วยครับ
เมื่อทีมงานได้เข้าไปสัมผัสเขตปกครองพิเศษอาเจะ ทีมงานได้เห็นธุรกิจการค้าต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยเฉพาะร้านทองรูปพรรณ รวมถึงทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่มากมายในจังหวัดอาเจะ ทั้งน้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ ดีบุก แร่ทองคำ ปาล์มน้ำมัน เมล็ดกาแฟ และพริกไทย ทำให้ในตอนนี้คนไทยให้ความสำคัญและเริ่มที่จะเข้าไปลงทุนทำธุรกิจในอาเจะอยู่ไม่น้อยเช่นกัน บวกกับคนอาเจะก็ยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ค้าขายเก่งมากชนชาติหนึ่ง อันสืบเนื่องมาจากธุรกิจการค้าที่เคยรุ่งเรือง มีการติดต่อค้าขายกับชาวตะวันตกมาก่อน และเมื่อวันนี้ที่อาเจะกลับมาสงบสุข ธุรกิจการค้าในความที่เป็นเมืองท่าจึงเริ่มเฟื่องฟูอีกครั้ง หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆในเขตปกครองพิเศษอาเจะแล้ว ทีมงานได้เดินทางต่อไปยังเมืองเมดาน เมืองหลวงของสุมาตราเหนือ เมืองอันเป็นศูนย์กลางทางธุรกิจ และแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่ถูกโอบล้อมไว้ด้วยภูเขาไฟ ทางทิศใต้ของเมืองเมดานทีมงานได้พบกับทะเลสาบโตบา โดยทะเลสาบแห่งนี้มีความยาวกว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรและกว้างกว่าสามสิบกิโลเมตร ซึ่งนักธรณีวิทยาและผู้สันทัดกรณีกล่าวกันว่า ทะเลสาบแห่งนี้เกิดจากแรงพ่นของภูเขาไฟเมื่อประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าปีที่แล้ว ด้วยความสวยงามของทะเลสาบที่สลับกับหุบเขาทำให้ทิวทัศน์ของทะเลสาบแห่งนี้มีทัศนียภาพอันน่าอัศจรรย์ทีเดียวล่ะครับ เกาะขนาดใหญ่กลางทะเลสาบโตบา นั่นคือเกาะซาโมเซอร์ ซึ่งบนเกาะและโดยรอบทะเลสาบ มีชนเผ่าบาตัก ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองอาศัยอยู่ ชนเผ่าบาตักจัดอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์เดียวกับชาวอาข่า หรืออีก้อทางภาคเหนือของไทย อีกลักษณะพิเศษที่แปลกตาไม่เหมือนใครของชนเผ่าบาตัก คือลักษณะบ้านที่มีรูปทรงหลังคาแหลมสูงเป็นเอกลักษณ์และลักษณะบ้านที่มีความดั้งเดิมตั้งแต่ครั้งอดีต การมาเยือนชนเผ่าบาตักในครั้งนี้ทางชนเผ่าบาตักยังได้โชว์การแสดงสิกาเลกาเล่เป็นการต้อนรับทีมงานซึ่งเป็นการแสดงที่มีชื่อเสียงของชนเผ่าเป็นการแสดงที่มีไว้เพื่อบูชาลูกกษัตริย์ อีกสถานที่หนึ่งที่มีชื่อเสียงของเมืองเมดาน นั่นคือน้ำตกซิปิโซปิโซ น้ำตกที่มีความหมายตามภาษาท้องถิ่นว่า น้ำตกนี้มีรูปร่างเหมือนดั่งใบมีด ด้วยขนาดความสูงกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร และระยะทางขึ้นน้ำตกที่ไกลกว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร ทำให้ทีมงานที่ขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศด้านบนน้ำตกต่างหมดเรี่ยวแรงไปตามๆกัน แต่ด้วยทิวทัศน์ที่สวยงามอย่างน่าอัศจรรย์นั้นก็นับว่าเป็นสิ่งตอบแทนอันมีค่าที่ได้กลับมาทีเดียวละครับ
และนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของดินแดนที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ดินแดนที่ไม่ไกลจากชายแดนใต้ของไทยเรานัก และเป็นดินแดนที่ผ่านอุปสรรคและปัญหาความขัดแย้งต่างๆมาอย่างมากมายครับ แต่ในปัจจุบันนี้เขตปกครองพิเศษอาเจะเป็นเขตเศรษฐกิจที่สำคัญ มีความอุดมสมบูรณ์ไปทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการท่องเที่ยว หรือแม้แต่กระทั่งเกษตรกรรม เขตปกครองพิเศษอาเจะถือได้ว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับ ในการสอนให้เรารู้ว่าความสามัคคีจะทำให้ประเทศชาติของเราเจริญและพัฒนาไปอย่างยั่งยืนครับ สำหรับวันนี้เวลาของรายการไทยพัฒนาหมดลงแล้ว พบกับผมได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ